มา มา มากินแกงเห็ดใส่ผักติ้วนำกันจ้ะ แม่แนนสิเอาเห็ดปวกหรือเห็ดโคนบ้านเฮาเนี่ยค่ะ รวมกับเห็ดฟางซื้อมาจากตลาดนัด แล้วก็ใส่บวบงูค่ะ อันนี้เป็นผักข้ามรั้วค่ะ ได้มา แรกเขาก็มาซอยผักก่อนนะจ๊ะ นี่คือพระเอกของเราค่ะมื้อนี้ ผักติ้วค่ะ ผักติ้วนี่จะมีรสเปรี้ยวปนฝาดค่ะ ใบแก่มันเนี่ยจะเปรี้ยวหลายหลายกว่าใบอ่อน อันนี้คุณตาลาวปลูกไว้หลังบ้านค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนยอดกำลังแตกงามงามค่ะ ยอดอ่อนดีดี พริกนี่ก็เก็บมาจากนาค่ะ เรียบร้อยเขาก็เอาไปแกงเลยนะคะ ปรุงเครื่องปรุงลงไปค่ะ ขาดไปบ่ได้ก็คือปลาร้ากับผงชูรสค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะเพื่อนๆ ก็โคเลโคเลค่ะ ให้มันเดือดปุดๆ แล้วก็เฮาก็ใส่บวบงูค่ะ หรือบักงูงิ้วบ้านเฮานะคะ เพราะว่ามันสิสุกช้านะคะ แม่แนนก็เลยเอามาแกงพร้อมกับเห็ด หลังจากนั้นก็ใส่ผักติ้วลงไปค่ะ ผักติ้วนี่มันสิเพิ่มรสเปรี้ยวนะคะ ช่วยให้แกงน่ากิน ตามด้วยผักค่ะ ใบแมงลัก ผักหอม ใส่พอสลบนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ แกงเห็ดใส่ผักติ้ว สดฮ้อนๆ เลย เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ